สวัสดีค่ะ พี่น้องปองไปสุผู้สุคน มื้อนี้แม่สุสิพามา อัปเดตบ่อหอยขมนะคะ บ่อหอยขม ในบ่อผ้าใบอีกนะคะ แต่ว่าอันนี้บ่อนี่แม่สุสิใส่แบบมีดินนะคะเนาะ มาอัปเดตตัวบ่อมีดินนะคะ ว่า หอยขมของแม่สุจะ ออกลูกดีบ่อนะคะเนาะมาอัปเดตเบิ่งนะคะเด้อไปเด้อ ไปเบิ่งพร้อมกันกับแม่สูนะคะเนาะ สูลงน้ำก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย จ้าเบิ่งแม่สูสิพาให้เบิ่งนะคะเนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยบ่อของแม่สู นี่มีดินนะคะเนาะ นี่มีดิน แม่สูสิไปเบิ่งกระเบื้องโอ้ย บ่อกับหกนี่เด้อพี่น้องเอ้ย ขี้ตุ่ม อืมแม่สุสิหางมเบิ่งก่อน โอ้มีอยู่เด้อพี่น้องเอ้ยมัน จะอยู่ในขี้ตุ่ม ในโคลนขี้โคลนค่ะ น้องๆอยู่ในขี้โคลนเด้อค่ะเด้อนี่ อืมอยู่เด้อพี่น้อง เห็นบ่จ้า อยู่ในขี้โคลนค่ะ อ้วนดีเด้อค่ะเด้อเนาะอ้วนดีอยู่ แม่สูสิโยกกระเบื้องให้เบิ่งเด้อค่ะเด้ออันนี้แม่สูสิเอากระเบื้องใส่ไว้ โอ้ย คุณนะน้ำคุณ <laughs> น้ำคุณนะจ้าพี่น้องอ้าวอันนี้แม่สูจะเอากันเผาใส่ไว้เด้อค่ะเด้อโอ้อันนี้เพิ่นออกลูกอยู่ค่ะ เอาพี่น้องเห็นบ่จ้า เห็นน้ำแม่สูบอ อืม นั่นนะค่ะ เดี๋ยวเด้อแม่สูสิ ยกกระเบื้องให้เบิ่ง โอ้ยอึบ อึบอึบอึบเบิ่ง กระเบื้องเป็นแผ่นเลยอีพี่น้องเลย โอ้ยเพิ่นจับในกระเบื้องค่ะ ข้างถึง เดี๋ยวแม่สูสิ หน่วยใหญ่ค่ะ หน่วยใหญ่ดีเลยค่ะพี่น้อง ค่ะ อ่ะ ยกกระเบื้องอึบกระเบื้องเป็นแผ่น หนักตัวนี้ หนักตัวนี้พี่น้องเอ้ย หนักเติบนี่ตัวนี้กระเบื้องก็ได้ แง่แดงค่ะ โอ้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  โอ้ย ป้าดพี่น้องคนอยู่ใต้กระเบื้อง เป็นกำเลยพี่น้องเลย นะคะ อันนี้คืออยู่ในขี้ดินนะคะเด้อ นี่แบบบ่อดินนะคะนี่แม่สุเอาขี้ดินใส่ นี่แบบบ่อใส่ขี้ดินน้ำนะคะเด้อ ไปค่ะไปเบิ่งน้ำกันนี่ แม่สุสิหาเบิ่งให้เบิ่ง โอ้ยขี้ตมเต็มเลยล่ะ อึบ เหยียบน้ำขี้ดินก็เต็มเลยพี่น้อง มางมหอยก่อน โอ้ยแม่สูงงมหอยให้พี่น้องเบิ่งกันเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> ค่ะ เต็มเลยค่ะ นี่ในขี้ดิน ในขี้ดินในขี้ดิน
มีบ่ ฮะ
ในขี้ดินในขี้ดินเด้อพี่น้องโอ้ย
มีบ่
กระเบื้องกระเบื้อง เออ โอ้ยพี่น้อง พันแม่พัน ขยายดีค่ะ อันนี้โอ้ยเอาน้ำขี้ดิน โอ้ พูดอะค่ะ อืมจะหน่วยใหญ่ๆเด้อ อันนี้คืออัปเดตนะคะในบ่อดินนะคะ ในบ่อดินนะคะอันนี้แม่สูใส่ดินเด้อค่ะเด้อ ปลูกผักกันจองเฮ็ดเตรียมบ่อคือกันกับ ที่บ่อบ่ใส่ขี้ดินนั่นแหละค่ะ มีใหม่หัดเลี้ยงก็อยากเลี้ยงกันเบิ่งตามวิธีของแม่สูเด้อ โอ้ยงมหอย ดูพี่น้องเบิ่งกัน ป๊าด
โอ้พอเลย
ป๊า ดพอก่อยเอ้ย
หลายเอาผู้กัน
เต็มพี่น้องเอ้ยอยู่ในขี้ดินเด้อค่ะเด้อพุ่นน่ะมีแตัวหน่วยใหญ่พอพันแม่พัน
ยา อันอันอีหุ่นอันงมมาให้น้ำมูลกินอีกแล้วเลย
เห็นบ่พี่น้อง อีพี่น้องเอ้ยเบิ่งบ่จ้ะ เออเบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่งแล้วแม่สูเด้อพี่น้องเอ้ยสะอ่อนเด้อขนาดบอลเดียวเด้อนี่พี่น้อง สะอ่อนนะแม่สูเด้อ โอ้ย อุ่นเบิดแหละ <laughs> นะคะเดี๋ยวแม่สูสิเอาให้เบิ่งทางนี้อีกเด้อค่ะเด้อ อืมอยู่ในขี้โคลนนะคะ โอ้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 ดากแม่สูบ่ นะคะ นะคะ สวยค่ะ โอ้ย บ่แม่สูลงพาลง บ่อค่ะอันนี้ฝนตกนะคะเด้อ ฝนตกบ่อเพิ่นกับน้ำหลายแน่ ไปค่ะไปเบิ่งน้ำกันแม่สูอีก ค่ะ ไปค่ะ อ้ายเดี๋ยวแม่สุสิพาไปเบิ่ง เบิ่งเรื่อยๆนะคะเนาะ นี่หลังจากที่แม่สุปล่อยลงไปปกะบ่ได้อัปเดตให้เบิ่งจากเทียนะคะบ่ที่ใต้ดิน ก่อนคลิปนี้แม่สุติ อัปเดตให้เบิ่ง บ่อที่บ่มีขี้ดินนะคะ บ่อบ่มีดินกะ ลูกเพิ่นก็ออกดีแล้วค่ะเด้อ บ่อที่มีขี้ดิน กะที่ออกดีคือกันเบิ่งแม่สีสิให้เบิ่ง อยู่มุมนี่ โอ้ย โอ้ยเพิ่นเกาะอยู่น้ำผ้าใบค่ะ อืมเพิ่นเกาะอยู่น้ำผ้าใบเด้อค่ะเด้อ นี่ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ ใหญ่ละค่ะหอยแม่สูใหญ่แล้ว นี่นะคะพันธุ์เกษตรนะคะ นี่คือพันธุ์เกษตรของแม่สูนะคะ โอ้ได้ อันนี้เด้อพี่น้อง วิธีเตรียมบ่อแม่สุก็เตรียมคือเก่าเนี่ยแหละค่ะ ใส่ จอกใส่แหนแดงแหนแดงนี่ก็เป็นอาหารของสัตว์เลี้ยงของเราด้วยนะคะ อ่าแม่สุก็เอาเก็บน่องไก่ เลี้ยงไก่คือกันค่ะแม่สุก็เลี้ยงไก่ ตักแหนแดงให้ไก่ทุกมื้อแล้วค่ะ อันนี้ตักทุกวันค่ะ ไอ้น้องไก่กิน อืมพี่น้องเอ้ย คุณน่ะ มีแต่หน่วยใหญ่ค่ะ โอ้อันนี้แม่สูขายไปแน่นะคะพอพันแม่พันแม่สูจะขายแน่ นะคะ เออ โอ้ยยกยากเลยค่ะพี่น้อง ยกขึ้นยากอีหลีเพราะว่าเพิ่นมีโป่งมีอันนี้หลายนะคะเด้อ อ่ะเดี๋ยวแม่สูสิพาไปเบิ่ง ไปดูกันเรื่อยๆค่ะ อันนี้แม่สูก็ใส่ไส้ดิน อืมพี่น้องเอ้ยมึงไว้นี่เด้อ พูดอะค่ะ อันนี้แม่สุพามาดูยาวๆรอบบ่อนะคะ แม่สุพาเบิ่งรอบบ่อเด้อค่ะเด้อ ไปค่ะ รอบบ่อ อืมพี่น้องมื้อนี้แม่สุพามาเบิ่งคำแล้วเด้อค่ะเด้อ เห็นบ่ค่ะ นะคะ อืมคุณนะคะน้องๆเขาจะอยู่ ที่เกาะน้ำผา ใบนะคะเนาะ เกาะน้ำผาใบน้ำแน่นะคะเด้อเห็นบ่ค่ะพี่น้อง อันนี้บ่อที่ใส่ดินนะคะ แม่สุสิงมน้ำขี้ดินให้เบิ่ง อีกทีอันหนึ่งนะคะเนาะ โอ้พี่น้องเอ้ย อดสอนน้ำแม่สุเด้อหอย ขมแม่สุ โอ้ ความใหญ่ความนั่นกับบ่แตกต่างกับที่เฮาบ่ได้บ่บ่ใส่ขี้ดินนะคะเนาะ อ่าแม่สูเทียบกันเบิ่งแล้วอ่า ความขยายพันธุ์ขยายหยังอ่า ค่ะกับบ่แตกต่างกัน นะคะเนาะดี แบบ ใส่ดินบ่ใส่ดินกับบ่ไม่ใส่ดินก็ไม่ได้แตกต่างกันนะคะเนาะ อันนี้แม่สูก็ ใส่ดินนี่โอ้ยพี่น้องเอ้ย กวดไป หลายอีหลีเด้อพี่น้องคุณน่ะ <laughs> แอด ค่ะ ไปค่ะ แม่สูสิพาให้เบิ่งรอบๆบ่อแม่สูเด้อค่ะเด้อ อันนี้คือรอบๆบ่อแล้วล่ะค่ะ โอ้ยเหยียบบันไดก็มีแต่หอยเด้อค่ะเด้อ อืม นี่บ่มีตัวตายนะคะ อาหารแม่สูกะคือเก่าล่ะค่ะแม่สูบ่ได้ให้หัวอาหารนะคะเด้อแม่สูเลี้ยง ธรรมชาติค่ะ อืมพี่น้อง เอ้ยพี่น้องเอ้ย พูดนะคะ ตัวลูกใหญ่ๆตัวใหญ่ๆค่ะอ้วนตึกเลยนะคะเด้อ อันนี้อาหารของน้องๆกับธรรมชาติค่ะแม่สูบ่ได้ให้หัวอาหารใดๆนะคะ บ่ได้เลี้ยงหัวอาหารค่ะธรรมชาติอีหลีเลยค่ะเด้อนี่ได้กินจอก กินเนแดงนะคะ กินผำแม่สูจะเอาผำมาโยนลงอีกค่ะ โอ้ยพี่น้อง เยอะมาก กวาดไปบันไดก็มีแต่แต่หอยแล้วค่ะเด้อ โอ้ยแม่สุภายางรอบๆบ่อเลยพี่น้องเลย สุภารอบๆบ่อนะคะ ใครสนใจอยากเลี้ยงคือแม่สุก็ ลองเลี้ยงเบิ่งเด้อค่ะเด้อ วิธีเตรียมวงเตรียมวิธีเตรียมบ่อ แม่สุก็จะบอกให้ อันนี้แม่สุ แม่สุจะเตรียมบ่อตัวนี้ได้ ประมาณสามอาทิตย์นะคะ ว่าแม่สุจะได้หาอุปกรณ์มาครบนะคะเนาะ ซึ่งเอาขี้ดินใส่ ก็หาผักมาใส่นะคะ ปล่อยเนแดงก่อน แม่สุก็ค่อยๆ สองอาทิตย์แม่สุสองสามอาทิตย์นะคะแม่สุถึงได้เอาแม่พันธุ์มาลง นี่เตรียมบ่ออยู่สามอาทิตย์ค่ะ น้ำกับน้ำประปาเขาเนี่ยแหละค่ะ น้ำประปา นี่แม่สุใส่น้ำประปานะคะ ไม่ได้ใส่น้ำฝุไม่ได้ใส่น้ำบ่อนะคะ ใส่น้ำประปาเรา ไปค่ะไปเบิ่งรอบๆบ่อ อยู่รอบๆบ่อนะคะ นี่ล้อรถบ่โอ้แม่สุเหยียบถึงล้อรถ แม่สุก็จะหาล้อรถมาใส่นะคะโอ้ยพี่น้องเอ้ย นี่ล้อรถ พูดพี่น้อง เบิ่งแล้วแม่สุได้เป็นอีหยังสอนเนาะ อืม ตัวใหญ่ค่ะ พันธุ์เกษตรนะคะเด้ออันนี้คือพันธุ์เกษตรแม่สุจะ เอามาลง อึ๊บอันนี้เดี๋ยวแม่สุจะ เออ โป่งหัก อืมเห็นไหมค่ะนี่รอรถ อืม <laughs> ค่ะ พี่น้องเอ้ยแม่สุเสียให้เบิ่ง นี่น้ำรอรถนะคะเนาะอันนี้ค่ะน้องๆก็จะจับน้ำรอรถเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะ โอ้ เอาลงไปค่ะลงไป ทุลักทุเลแน่เนาะค่ะเนาะเพราะว่า จอกเพิ่นหลายปงเพิ่นหลายนะคะ นี่ อีกมุมหนึ่งนะคะเนาะ แม่สุสิให้เบิ่งอีกมุมหนึ่ง อีกมุมหนึ่งของแม่สุ ป้าดพี่น้องเอ้ยแม่สุยัด อันนี้แม่สุ โอ้พี่น้อง คนน่ะ เยอะมากค่ะ คนน่ะพี่น้อง มองเดียวได้นะคะ <laughs> มุมนี้นะคะมุมนี้นะคะเนาะ ปล่อยน้องๆเพิ่นอืม ไปค่ะไปเรื่อยๆค่ะ รอบบ่อเลยค่ะ ในส่วนนี้ รอบบ่อนะคะเนาะป้าดพี่น้องเลย ตัวใหญ่ๆอ้วนๆเด้อค่ะเด้อ อันนี้คือ หอยพันธุ์เกษตรนะคะ ไปค่ะไปรอบบ่ออีกโอ้ยพี่น้อง อันนี้บ่อมีขี้ดินเด้อค่ะพี่น้องเอ้ย อันนี้บ่อขี้ดิน บ่อดินกับบ่อไม่ใส่ดิน แบบบ่อใส่ขี้ดินกับบ่อใส่บ่อใส่ขี้ดินนะคะ เบิ่งกันแล้วกะเบิ่งใส่กันแล้วกะ บ่แตกต่างนะคะเนาะ หอยเฮาบ่แตกต่างกันเลยค่ะ งามทุบ่อเลยค่ะบ่มีตัวตายค่ะ นี่บ่มีตัวตายเลยเด้อค่ะเด้อวิธีปล่อยพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ตามที่แม่สูให้ให้เบิ่งคลิปเคียก่อน นะคะ ถ้าผู้ใดอยาก เลี้ยงคือแม่สุก็ลองเฮ็ดตามที่แม่สุบอกเด้อค่ะเด้อวิธีของแม่สุเด้อค่ะ อันนี้แม่สุกับมือใหม่คือกันแต่ว่าแม่สุก็ว่าแม่สุเฮ็ดได้มา จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์แม่สุก็จะได้แล้วล่ะค่ะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ผ่านเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ อืมพี่น้องมันจะหน่วยใหญ่ๆ อืม นี่แม่สุย่างรอบบ่อให้เบิ่งเลยนะคะเนี่ย พาเบิ่งรอบบ่อเลยเด้อ บ่อดินนะคะ อืมพี่น้อง โอ้ยพี่น้องเอ้ย คุณน่ะ เบิ่งหอยจูบแม่สูเนี่ยเป็นหยัง โอ้ตัวอ้วนมากเลยค่ะ มันไม่ตายแล้วค่ะเด้อ อันนี้แม่สูกับปล่อยได้ จะ เกือบสองเดือนแล้วค่ะ แม่สูปล่อยได้สองเกือบสองเดือนแล้วเด้อพี่น้อง มันไม่ตายค่ะ มาอัปเดตให้พี่น้องเขาเบิ่งเด้อค่ะเด้อนี่แหละวิธีการเตรียมบ่อของแม่สุ โอ้ยเพิ่นจับน้ำผ้าใบเด้อค่ะเด้อพี่น้องเอ้ย ปาด โอ้โถโถ นี่ตัวหน่วยใหญ่ๆเด้อค่ะ ค่ะ <laughs> พี่น้อง ภูมิใจค่ะแม่สุดีใจแล้วล่ะค่ะ แม่สุได้ไทยสำเร็จ นี่คือรอบบ่อของแม่สุนะคะเบิ่งรอบบ่อของแม่สุอีกเทียนึงนะคะเนาะ ค่ะ นี่คือบ่อที่แม่สุใส่ดินนะคะอันนี้บ่อใส่ดินนะคะ กะ ค่ะเบิ่งค่ะ อันนี้กับผักขะแยงคือเก่าละค่ะแม่สุจะใส่ทุกบ่อนะคะผักขะแยง ทั้งบ่อ ซีเมนต์ทั้งบ่อผ้าใบนะคะเด้อแม่สุสิหาผักขะแยงมาลงใส่ เป็นอาหารของเฮาพร้อมนะคะเนาะเออผักขะแยงก็ได้ใส่ต้มปลาเด้อพี่น้องงามอยู่ค่ะ อันนี้กระจกอันนี้ก็แหนแดงค่ะ อื่นๆอันนี้แหนแดงนะคะอันนี้ก็เป็นอาหารของน้องๆหอยเฮาคือกันเด้อค่ะเด้อ ปล่อยแม่สุจะลงสนี่ บ่อของแม่สุก็จะธรรมชาตินะคะ อืม พ่อพันธุ์แม่พันธุ์แม่สุกะ ขาจับขายขึ้นแน่แล้วล่ะค่ะ ขายตรงน้ำแน่ บ่อซีเมนต์แม่สุก็ ขายแล้วค่ะ อันนี้ก็คือแม่สุได้เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะคะ สรุปแล้ว สรุป บ่อ บ่อดิน กับบ่อ ไม่ใส่ดินบ่แตกต่างกันค่ะ บ่ได้แตกต่างกันเลยค่ะเด้อพี่น้อง สำเร็จทุกบ่อเด้อค่ะบ่มีตัวตายพร้อมค่ะทุกบ่อเด้อค่ะ ภูมิใจละค่ะแม่สุภูมิใจมากมากเลยบัดนี้ พี่น้องคนใดสนใจก็ลองเฮ็ดตามที่แม่สุบอกเด้อค่ะเด้อเตรียมบ่อวิธีเตรียมบ่อวิธี เออเอาหอยปล่อยเอาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เฮาปล่อยเด้อค่ะ ตัวใดที่เพิ่นตาย เพิ่นบ่แข็งแรงเพิ่นก็จะบ่ไต่ออกจากตะกร้าเด้อค่ะ อันตัวใดเพิ่นแข็งแรงเพิ่นก็ไต่ออกเองเพิ่น สำหรับคลิปนี้ แม่สุก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งติดตามแม่สุเด้อค่ะเด้อแม่สุสิได้มาอัปเดตคลิปใหม่ๆให้เบิ่งกันอีก สำหรับคลิปนี้แม่สุก็ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ